สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไอ Gardener TV นะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างรูปปั้นยักษ์ขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูฐานกันก่อนเลยนะครับ ฐานของเราวันนี้นะครับเจ็ดคูณสิบห้านะครับเจ็ดคูณสิบห้า อ่านะครับโดยใช้เป็นบล็อกตามนี้เลยครับ นี่นะครับก็ใช้บล็อกควอตเรียบนะวางไปนะครับเป็น smooth quartz เนาะวางไป นะครับ อ่านะครับวางเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะนำบันไดไม้ไผ่นะฮะวางเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็วางครับสอดเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ ล้อมนะครับ เป็นบล็อกที่สอง จากนั้นนะครับก็ปูทับด้วยควอตเรียบเหมือนเดิมนะครับ หรือใครจะใช้เป็นบล็อกปกติไปก็ได้นะครับใช้บล็อกทองอะไรก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ อ่านะครับวางให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการนะครับปูปิดด้วยบล็อกควอตเหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็ให้ดูฐานก่อนนะครับว่ากว้างยาวสูงประมาณไหนนะครับ จะได้กะระยะถูกนะครับ หรือใครจะสร้างให้ใหญ่กว่านี้นะครับก็สามารถกะระยะจากฐานแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่านะครับเราก็จะได้ฐานลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นมุมลักษณะแบบนี้อ่านะครับถ้าทำถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะนำบล็อกทองนะครับมากำหนดจุดในการสร้างในส่วนที่เป็นรองเท้า นะครับของรูปปั้นยักษ์นะครับ อ่าโดยเราจะเว้นนะครับ ตรงนี้มาหนึ่งช่องนะครับซ้ายหรือขวาก็ได้เหมือนกันนะครับ เว้นตรงนี้นะครับมาหนึ่งช่อง อ่านะครับแล้วก็วางแบบนี้ปึ๊บ อ่าหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็วางในลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูเลยครับปึ๊บอ่าแบบนี้ อ่าแล้วก็ไปทางซ้ายนะครับ อ่าแล้วก็มาทางขวาด้วย อ่าลักษณะแบบนี้ อ่าชัดเจนนะครับแล้วก็วางตรงนี้อีกสองบล็อก อ่าอีกข้างนึงอีกสองบล็อกเหมือนกัน อ่านะครับแล้วก็วางปิดตรงนี้ อ่านะครับประมาณนี้เลย อ่าประมาณนี้เลยนะครับอ่านะครับทีนี้เราก็มาอีกด้านหนึ่งนะครับก็เว้นหนึ่งช่องวาง นะครับวางอีก อ่าโอเค ซ้ายปึ๊บ ขวา อ่านะครับแล้วก็วางอีกสองนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมาจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้ อ่านะครับแบบนี้เลย อ่าเห็นชัดเจน ตรงกลางจะเหลือสามบล็อกนะครับตรงนี้สามบล็อกระยะนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ อ่าขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใช้คอนกรีตสีเขียวนะครับอันนี้เป็นสีของสีผิวของยักษ์นะครับ ใครใช้เป็นสีอื่นก็ได้ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าวางอย่างไรเนาะอ่าผมจะให้ดูผังนะครับวิธีการวาง อ่านะครับอันนี้เป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ อ่าผมจะให้ดูด้านข้าง อ่านะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ อ่าด้านหลังนะครับ วางตามนี้นะครับ อ่านะครับ ต่อไปด้านข้างอีกฝั่งนึงนะครับ อ่านะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมสูงด้วยอ่ามุมสูงนะครับเป็นแบบนี้นะครับด้านฝั่งนี้ อ่าโอเคนะครับ อ่าเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนะครับใครที่จะวางไปพร้อมๆกันนะครับดูเลยนะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มวางจากรองเท้าก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใช้เป็นบันไดไผ่นะครับวางตรงนี้ อ่านะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกนะครับที่เป็นสีผิวนะครับใช้เป็นคอนกรีตเขียวแล้วกันเนาะ วางแบบนี้อ่านะครับ อ่าวางตามเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยบล็อกทองนะครับ อ่านะครับทีนี้เราก็จะวางลักษณะที่ออกแนวเฉียงนิดนึงนะฮะ อ่านะครับเหมือนขยับมานิดนึง อ่านะครับ อ่าลักษณะแบบประมาณนี้เลย อ่านะครับ อ่าต่อไปผมก็จะวางอีก นะครับ สองคูณสองแบบนี้ อ่า อ่านะครับ เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับ อ่าดูดีนะครับ ปึ๊บ หนึ่งบล็อกนะครับตรงนี้แล้วก็หนึ่ง สอง ตึ๊บตึ๊บอ่านะครับเป็นจังหวะแบบนี้ อ่ามาด้านนี้บ้าง ปึ๊บ วางนะครับตรงนี้แล้วก็ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเห็นชัดเจนนะครับค่อยๆไปนะครับ ต่อมานะครับก็วางลักษณะแบบนี้ครับ ปึ๊บ เติมเข้าไปตรงนี้หนึ่งบล็อก อ่านะครับเติมเข้าไปหนึ่งบล็อก อ่าแล้วก็วางนี้ครับ ปึ๊บ ตึ๊บปึ๊บอ่าเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะนะครับอีกข้างหนึ่ง อ่านะครับ อ่านะครับลักษณะแบบนี้เลย อ่าเห็นชัดเจนเนาะนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ผมก็จะมาด้านตรงบริเวณนี้นะครับ อ่าผมก็จะนะครับวางนะครับเว้นตรงนี้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็วางขีดมา อ่านะครับแบบนี้ อ่านะครับประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ขีดมา อ่านะครับขีดมาอีก อ่าปูให้เต็มเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าโอเคเนาะ ต่อมาในส่วนของลำตัวเนี้ยนะครับสามารถปรับให้ยืดสูงกว่านี้ก็ได้นะครับในส่วนต่อไปนี้นะครับ เราจะวางตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม อ่านะครับแล้วก็ชั้นที่สองครับ แล้วก็ชั้นที่สาม จะปรับเป็นความสูงห้าบล็อกก็ได้หกบล็อกก็ได้นะครับตรงนี้เป็นส่วนลำตัวนะครับ จะวางให้ยืดกว่านี้ก็ได้นะครับตามแบบที่ผมได้ให้ไว้นะครับก็คือแบบนี้อ่านะครับ อ่ะต่อมานะครับ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้นะครับวางอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะครับตัวนี้ก็จะมีความสูงสี่บล็อกละ นะครับแล้วก็ขีดนะครับบล็อกที่สี่ นะครับตรงนี้เหลือสามนะอ่านะครับบล็อกที่สี่เนี่ยเราจะขีดมาตรงนี้ นะครับมาจนทั้งหมดสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะครับยืดมาตรงนี้สี่บล็อก อ่านะครับมาดูข้างนี้ก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าโอเคแบบนี้ อ่านะครับเราก็จะสร้างเป็นลักษณะของโครงสร้างคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับ หนึ่งบล็อก ตรงนี้สองบล็อกครับปึ๊บ วางอีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับปึ๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับแบบนี้ปึ๊บเห็นไหมครับแล้วก็ดึงมา อ่านะครับ อ่าแล้วก็วางไปปึ๊บนะครับถ้าทำถูกต้องแต่แรกนะครับตรงนี้จะมีตรงกลางอยู่นะครับ อ่าจะเหลือตรงกลางเนาะ นะครับ ต่อมานะครับทำในส่วนที่เป็นคอตรงนี้นะครับผมจะดันขึ้นมาตรงกลางนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ สาม บล็อกที่สามนะครับเราจะทำแบบนี้นะครับ อ่าดูดีนะครับปึ๊บ อ่าวางยืดมานะครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่านะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่านะครับเห็นชัดเจนนะครับ อ่าดูฝั่งหนึ่งด้านบนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อ่านะครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่านะครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่านะครับ มาแบบนี้ครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะสามคูณสามนะครับด้านที่เป็นด้านหน้าแบบนี้สามคูณสาม ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว L อะไรแบบนี้นะครับนี่ อ่ะเหมือนกับตัว B เล็กก็ได้อ่านะครับลักษณะแบบนี้ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้อ่าโอเคเนาะ นะครับแล้วทีนี้นะครับตรงในส่วนที่เป็นคอบริเวณนี้นะครับ เราก็จะวางแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับดูนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่านะครับ อ่าอาจจะดูแปลกๆนิดนึงอ่านะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนเป็นโกลนนะครับเป็นโครงสร้างแบบคร่าวๆอ่านะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางบล็อกที่เราอาจจะวางแล้วก็ทุบใหม่นะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ อาจจะมีเปลี่ยนบ้างนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มวางในส่วนที่เป็นนะครับโครงสร้างจริงๆแล้วนะครับผมก็ได้ใช้เป็นบล็อกดินเคลือบนะครับแบบนี้นะครับดินเผานะครับเป็นสีขาวเนาะก็จะมีขาวสีฟ้าสีเหลืองผสมกันนะครับ ก็ดินเผาเคลือบสีแดงด้วยนะครับ อ่าโอเคเนาะ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับสามารถเลือกใช้ได้เลยเต็มที่เลยนะครับ นี่สีลวดลายนะครับได้หมด นะครับเต็มที่นะครับ ก็สามารถเลือกให้แมทช์กันก็ได้นะครับมาเดี๋ยวเราจะเริ่มวางกันเลยเนาะนะครับ โดยเรานะครับจะใช้นะครับสีทองนะครับเป็นตัวกำหนดเส้นก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะวางในตำแหน่งนี้นะครับดูนะครับปึ๊บ อ่านะครับแบบนี้ ปึ๊บ อ่านะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อ่านะครับอันนี้ไปช้าๆนะครับไปเรื่อยๆแหละนะครับ ตรงนี้นะครับมีทุบบ้างเล็กน้อยเนาะ นี่ อ่านะครับ อ่านะครับถ้าไม่ทุบก็จะวางไม่ได้นะครับ ต้องมีวางทุบบ้างแหละนะครับ อ่ะต่อมานะครับผมก็จะวางในตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ อ่าโอเคเนาะ นะครับแล้วก็วางอย่างนี้ มานะครับไปช้าเนาะไปเรื่อยนะครับ อ่ะนะครับอ่ะให้ดูก่อนนะช้านะครับแล้วก็เติมแบบนี้ อ่ะ ฐานนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะนะครับวางในตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ดันขึ้นมาแบบนี้เลยปึ๊บ อ่านะครับ อ่าแบบนี้เนาะนะครับ ตรงนี้ก็ปูให้เต็มนะครับ ผมจะค่อยๆวางแบบไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูนะครับช้าๆชัดๆอ่านะครับ ต่อมานะครับทำในสีที่เป็นในส่วนของชุดนะครับ ก็เลยใช้นะครับ บล็อกนี้นะครับวางไปก่อนปึ๊บไม่ต้องกลัวนะครับว่าลายจะหันซ้ายขวานะครับวางไปเลยนะครับ อ่านะครับ อ่าเห็นชัดเจนนะครับ สีทองนะครับประกบซ้ายขวา อ่ามาตรงนี้ มาบล็อกสีฟ้าสีขาวอะไรไหนนะครับวางเลยครับ อ่านะครับ อ่าต่อมานะครับตรงนี้ จะเป็นการวางแบบว่าคล้ายๆเป็นนะครับเข็มขัดนิดนึงนะฮะผมจะวางตรงนี้นะครับ อ่าก่อนที่จะวางเดี๋ยวผมวางนี้ก่อนปิดไปก่อน อ่า นะครับซ้อนมาก่อนแล้วกัน ปึ๊บ นี่ให้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ โอเคโอเคนะครับ อ่าประมาณนี้เลย นะครับ ตอนนี้ก็วางไปครับ เว้นตรงกลางไว้ครับ ตัวนี้เราก็จะนะครับทำการขีดขึ้นไปแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้านะครับห้าบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ตอนนี้ก็วางไปนะครับ เป็นแนวบล็อกเสื้อนะครับ สีทองก็วางเฉียงนะครับตรงนี้ อ่านะครับ อ่าโอเคเนาะนะครับ อ่าเฉียงแบบนี้ อ่านะครับ อ่าดูตามเลยนะครับ อ่านะครับ อ่าชัดเจนนะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาก็บล็อกสีแดงนะครับ อ่าวางแบบนี้เนาะ อ่านะครับ นี่ก็ลากมา ปึ๊บเรียบร้อย อืมเรียบร้อยนะครับ อ่าด้านข้างเหมือนกันนะครับซ้ายขวา ประมาณนี้เลย ต่อมาสีฟ้านะครับวางตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะเป็นตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับเป็นแขนเสื้อแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะวางให้เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับก็จะวางแบบนี้ครับ นี่นะครับ ลากมาปุ๊บตรงนี้ถึงตรงนี้นะ โอเคแล้วก็วางตรงนี้ แบบนี้อ่านะครับตรงนี้จะเหลือสองช่องใช่ไหมอ่านะครับใช่เลย อ่านะครับประมาณนี้นะครับเป๊ะเรียบร้อย นะครับจากนั้นสีอะไรสีทองนะครับก็จะวางนะครับแบบนี้เหมือนกัน อ่านะครับเห็นไหมครับช้าๆนะครับ อ่าชัดเจนนะครับ อ่าโอเคเนาะ อ่านะครับผมค้างไว้ที่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่จากตรงนี้มาต่อนะฮะ ขึ้นมานะครับ อ่ะ วางแบบนี้นะครับ อ่านะครับอันนี้อาจจะไม่เหมือนละนะครับแต่ทำให้แตกต่างกันนะครับ อ่านะครับ อันนี้ผมก็จะลากนะครับเชื่อมแบบนี้เลย มีแบบธรรมดาเลยนะครับแล้วตรงนี้ ให้นะครับวางบล็อกทองแบบนี้นะครับปิดอย่างนี้ไปเลย จบแล้วนะครับตรงนี้เรียบร้อย มาด้านนี้ครับ อ่าแล้วก็วางมานะครับบล็อกที่เป็นสีของเสื้อชุดเกราะนะครับ อ่านะครับวางปูนะครับเป็นแนวแบบนี้ อ่าโอเคเนาะ เห็นในส่วนตรงนี้ไหมครับผมก็จะดึงมาแบบนี้ครับดูนะครับ แบบนี้ปึ๊บ อ่าโอเคเนาะ นะครับลักษณะแบบนี้เลย อ่าโอเคลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็วางขีดเส้นตรงกลางนะครับแบบนี้ นะครับด้วยสีทองเนาะนะครับ อ่าแล้วก็บล็อกที่เป็นสีชุดนะครับก็ตามนั้นนะครับ สีเหมือนกันจะวางสลับบล็อกก็ได้นะครับเพิ่มความ advance อ่านะครับแล้วก็อุดไปเลยนะครับ อ่านะครับอุดไปเลย อ่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่านะครับประมาณนี้ อ่านะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำนะครับลักษณะที่เป็นเสื้อนะครับแล้วก็ยื่นมานะครับด้านตรงนี้เนาะ อ่านะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะวางอย่างไรนะครับ โดยนะครับให้ผู้ชมนะครับหันหน้านะครับในทิศที่ถูกต้องนะครับ ด้านหน้าจะเป็นด้านนี้นะครับ นี่ แบบนี้คือด้านหน้านี่จะเป็นแบบนี้ นี่มองไปมุมแบบนี้นะครับ นี่มุมแบบนี้เลย นี่นะครับดูดีก่อนนะครับ อ่านี่จะเป็นด้านหน้านะครับโอเคเนาะ อ่ะก็จะวางแบบนี้นะครับลากมา อ่าตรงนี้นะครับ อ่านะครับลากมาแบบนี้ อ่านะครับ แล้วก็ลากมาแบบนี้ครับปึ๊บ อ่า หนึ่งสอง ชึบชึบอ่านะครับ มาเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตรงนี้ ชึบชึบ หนึ่งสอง อ่ะด้านข้างนะครับแบบนี้ หนึ่งสอง แล้วก็เฉียงมาแบบนี้ครับ ปึ๊บ อ่าแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ หักเข้ามาแบบนี้โอเค จากนั้นนะครับเราก็นำสีทองนะครับวางแบบนี้อ่านะครับ คอนกรีตเขียวนะครับเป็นสีผิวนะฮะ อ่านะครับเป็นผิวกายสีเขียวแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นลักษณะของมือนะครับซ้ายและขวานะครับอ่าในนี้เป็นด้านขวาของยักษ์นะครับนี่ด้านซ้ายของยักษ์เนาะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ทีนี้นะครับเราเพิ่มความมีมิติให้กับมือนะครับโดยการทำให้มือตั้งขึ้นแบบนี้ อ่านะครับเพราะว่าเราทำลักษณะแบบกำมือไม่ค่อยได้นะฮะ นะครับเพราะเป็นมุมแบบนี้แล้วนะครับ หรือใครจะดัดแปลงเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะนี่ นะครับเป็นลักษณะเป็นเหมือนมือกำลังจับนะฮะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อ่าที่ผมจะอุดบล็อกตรงนี้ด้วยสีทองแล้วกันนะครับที่เว้นเอาไว้ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เป็นนะครับตรงนี้เพิ่มนิดหนึ่ง นะครับด้วยสีทองเนาะผมจะวางตำแหน่งนี้นะครับแบบนี้ นี่เท่านี้พอนะครับ อ่านะครับวางตรงตรงนี้เลยนะครับบริเวณนี้เลยวางลักษณะแบบนี้สามบล็อกนะครับ อ่าโอเค นะครับ อ่านี้เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ อ่านะครับขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะทำการนะครับ ทำนะครับ ตรงนี้นะครับให้มีความเชิดนิดหนึ่งอ่านะครับแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บโดยใช้บันไดไม้ไผ่นะครับวาง นะครับให้มีความพลิ้วนะครับ อ่าเห็นไหมพลิ้วแล้วนะครับเรียบร้อย ตรงนี้ด้วยนะครับพลิ้วนิดนึง ใส่เข้าไป ลงปลายตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยนะครับถือว่าพลิ้วแล้วนะฮะ ต่อมานะครับ ผมก็จะนะครับเสริมตรงนี้สักนิดหนึ่งไหมนะครับ นี่ วางเสริมเข้าไปหน่อย อืมนะครับให้แขนดูแบบมีความหนาหน่อย ดีไหมครับอ่าดีนะฮะแบบนี้ นะครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับหรือใครชอบแบบเดิมก็ได้นะครับอันนี้ผมเหมือนแบบเสริมนี่ครับให้ดูมีความมีมิติมากขึ้นนะครับ อ่ะต่อมาในส่วนที่เป็น นะครับกระบองนะครับแบบนี้ ผมก็ได้ใช้เป็นบล็อกนะครับบล็อกทองนะครับเป็นทองดิบก็ได้หรือเป็นบล็อกทองปกติเราเลยก็ได้นะครับ อ่านะครับอาจจะมีลวดลายนิดนึง ผมก็จะวางลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะถ้าใครวางเป็นบล็อกทองเพียวก็จะวางนะครับตำแหน่งนี้นะครับลึกเข้าไปหน่อย อ่านะครับ แบบนี้ อ่ะขออภัยนะครับ นี่นะครับจะเป็นตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ วางในส่วนที่เป็นมือด้านหลังนะครับมือด้านหลังเข้าใจไหมครับมือด้านหลังตรงนี้อ่านะครับ โอเคนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่พอดีนะครับ ทีนี้ครับถ้าใครอยากจะเพิ่มลวดลายให้กับ นะครับส่วนของกระบองนะครับ ก็อาจจะใส่แบบนี้นะฮะ ตรงนี้อาจจะเว้นไว้สองช่องก็ได้สามช่องก็ได้แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ นี่ตรงนี้ก็อาจจะอาจจะเว้นไว้สามช่องใช่ไหม อ่า สามช่องก็ได้นะครับ อาจจะใส่แบบนี้ นี่ นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ จะวางให้เท่ากันไม่เท่ากันก็ได้นะครับเป็นเพื่อความมีมิตินะครับ อ่าตรงนี้ผมก็จะเสริมแบบนี้แล้วกันนะฮะ เข้าไปนะครับประมาณนี้แล้วกันด้วยกำแพงหินทรายนะครับทำเป็นหัวตรงนี้ นะครับ อ่าโอเคเนาะประมาณนี้แหละ ต่อมานะครับเราทำเป็นส่วนที่เป็นมงกุฎนะครับโดยใช้บล็อกทองนะครับวางตรงนี้นะฮะ อ่านะครับแบบนี้ อ่านะครับ แล้ววางตรงนี้ ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาอีก อ่าเป็นลักษณะตัว L แบบนี้นะนะครับ แล้วก็วางนี้ครับปึ๊บ ให้เป็นนะครับฐานสามคูณสาม จากนั้นตามด้วยนะครับบล็อกทองในแนวเครื่องหมายบวกนะครับ นะครับแล้วก็บันไดนะครับ ไม้ไผ่เนี่ยจะวางหันหลังชนกันสี่ด้าน บล็อกทองวาง อีกครั้งหนึ่ง อ่าให้โผล่มาแบบนี้นะครับหนึ่งบล็อก จากนั้นนะครับตามด้วยบล็อกกำแพงหินทรายนะครับ บล็อกทอง บล็อกกำแพงหินทราย รั้วไม้ไผ่แท่งเอ็น แล้วก็จบด้วยโคมไฟนะครับ อ่านะครับ โอเคจะได้ประมาณนี้ อ่านะครับวางให้ถูกต้องนะครับวางให้ถูกด้านอ่าจะครับจะเป็นด้านแบบนี้นะครับจะเป็นด้านหน้าเนาะนี่แบบนี้นะครับ โอเค อ่านะครับ ต่อมานะครับยังไม่จบนะครับ เราก็นะครับวางบล็อกสีทองนะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรงตรงนี้เลยตรงนี้เลยปึ๊บ นะครับ บันไดไผ่วางนี้ครับปึ๊บอ่าโอเคบล็อกสีทองวางตรงนี้ อ่านะครับบันไดไผ่วางปึ๊บเรียบร้อย นะครับ จากนั้นนะครับก็นำนะครับปุ่มหินนะครับสีดำๆแบบนี้นะครับวางเป็นดวงตานะครับ นี่โอเคเป็นประมาณนี้ แล้วก็ปุ่มหินนะครับเป็นแบบสีเทาๆแบบนี้วางเป็นจมูกนะครับ ตรงนี้นะครับแยกสีกัน นะครับแบบนี้ อ่านะครับแล้วก็ใช้เป็นนะครับบล็อกนี้เลย นะครับ ควอตเรียบนะครับหรือว่า smooth quartz นะครับพร้อมกับ ใช้เป็น บล็อกบันไดนะฮะอยู่นี่อยู่นี่บันไดนะครับ นะครับ โดยการวางนี้ก่อนนะครับวางเป็นลักษณะของเขี้ยวนะครับ โดยใช้ควอตสีขาวแบบนี้วางลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ให้เป็นแบบนี้ บล็อกแรกเราจะหันแบบนี้นะครับวางปุ๊บ อันนี้แล้วก็วางหันทางนี้ปุ๊บแล้วก็วางอ่านะครับ จากนั้นก็นะครับใครที่จะทำเป็นปากนะครับก็ทำแบบนี้ก็ได้ อ่านะครับ หรือไม่ทำก็ได้นะครับ อ่านะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาในส่วนที่เป็นยอดนะครับนะครับเป็นส่วนของกระบองนะครับผมก็จะใช้เป็นโคมไฟนะครับวางแบบนี้ อ่านะครับเพียงเท่านี้เอง นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับรูปปั้นยักษ์ขนาดใหญ่นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็ดูประมาณนี้เนาะนะครับ อ่าผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะเผื่อท่านผู้ชมนะครับลืมวางนะฮะหรือผมจะเป็นคนที่ลืมวางเองนะครับ อ่านะครับตรงนี้ก็วางตรงนี้ให้ครบนะครับวางให้เรียบร้อย นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอการปรับเป็นมดเงาเพื่อรับชมความสวยสดงดงามอลังการเลยแล้วกันนะครับ ว้าวนะครับสวยสดงดงามอลังการสุดๆไปเลยนะครับนี่ก็คือรูปปั้นยักษ์ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเสริมให้นิดนึง นะครับถ้าตามต้นแบบที่นะครับได้สร้างเป็น diamond นะครับเป็นบล็อก diamond ที่ขึ้นเป็นโครงสร้างให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกเพิ่มมาแบบนี้ถ้าวางตามนะครับ อ่านะครับแต่ถ้าวางตามที่ผมสอนสร้างก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่านะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมจะใช้แบบนี้นะครับปิดไปเลยนะครับแบบนี้ นี่เห็นไหม เสริมให้รองเท้ามีความงอนขึ้นไปมากขึ้น อ่ะนะครับ เป็นแบบนี้ นะเห็นไหมครับสวยงามนะครับ อ่าสวยงามกว่าเดิมอีกนะฮะ เป็นไงฮะสมจริงมากขึ้น สุดยอดครับ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ส่วนนี้ผมเพิ่มเติมให้นะฮะ หรือใครจะใส่บันไดกลับหัวอะไรเข้าไปตามมุมอะไรตรงนี้ก็ได้จะปรับลดตรงนี้ให้สั้นลงมาหน่อยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไป กดไลค์กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม